ต้องเอาคำว่าอดทนของแม่มาใช้ให้เยอะๆ ก็คนเราเกิดมา มันมันเลือกไม่ได้ มันเลือกเกิดไม่ได้ มันเลือกที่สถานที่ที่จะอยู่ไม่ได้ มันมีหลายความรู้สึก เป็นมันมีหลายจิตใจจิตใจของคนเรา มันต่างระดับชั้นกันมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาคำว่าอดทนเข้ามาใช้ให้มากๆ สอนลูกไว้แบบนี้ค่ะ
หนูไม่ร้อง หนูไม่ หนูแข็งแกร่งทุกคน หนูไม่ร้องไห้หรอก
แม่เดี๋ยวผมไปขยับพัดลมให้
สู้สู้ อ้าวอ้าวอ้าวไปขยับพัดลมไปไหนแล้วลูก
ชนข้างหลังข้างหลัง
โอ้อ้าวอ้าวอ้าวลูก อืม
แจ๋ว
อ่าอ่าบอกปอพูดสิ
เพราะว่าแม่แม่ตัวร้อน
ถูก
อืม
มันแม่ร้อน
ต้อง
เออขอบใจลูกขอบใจขอบใจลูก
ใช่แม่เหมือนร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนหรอก อืม อ่ะนะแม่แม่พ่อพ่ออะไร
อืม
คุณ
ไม่รู้นะ
แม่อายุ
แม่อายุเท่าไหร่
แม่อายุห้าสิบสี่ครับ
อ๋อห้าสิบสี่
ใช่แม่ฮะ
ห้าสิบสี่
แม่ห้าสิบสี่พ่อก็ห้าสิบเจ็ดแล้วป่ะเนี่ยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดละ
ใช่ใช่ใช่ แต่แม่แก่มาก
อื ม ที่นู่นอากาศเย็นหรือยัง เย็นแล้วนะคะหนูว่า
ก็ระดับ ระดับปานกลางไม่ไม่เย็นมากไม่ร้อน
มันเริ่มมันก็เย็นนะเวลาเช้ามืดอะทุกคนแต่
แม่เกิดปีกุลเหรอครับ
ใช่
ใช่สองพันห้าร้อยสิบสี่
แม่เกิดปีกุล
แล้วก็เกิด วัน หมายเลขสิบสาม ของเดือน มกรา
พู่กันสี่สิบหรือยัง
<laughs>
เขาถามผมว่าผมอายุสี่สิบหรือยังครับ
โอ้พู่กันยี่สิบเอ็ดเอง
น้ำหนักใช่ไหมสี่สิบหรือยัง
อ๋อถ้าอย่างนั้นอ่ะผม น่าจะเท่าไหร่เลยน่าจะหกสิบสอง
อายุเท่ากันเลย ผมต่อสู้
น้อยกว่าแม่สองปีน้อยกว่าแม่ดาวสองปี
อืม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะแม่ดาวน้อยกว่าแม่สองปี
โอ้
อืม
เกิดวันที่สิบสามมกราสองพันห้าร้อยสิบสี่
เกิดปีเดียวกันเลยค่ะ
อืม
ไม่เกิดปีเดียวกันเลยโอ้ย เนี่ยหนูบอกแล้วว่าหนูมีแม่หลายคนมาก
หมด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 
ๆ อยู่บ้านค่ะตอนเรามาเที่ยวกันเพิ่งมาถึงตอนเย็นค่ะทุกคน
ใช่
ก็ห้าสาม อ่าใช่ค่ะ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  พ่อหลับไปหรือยังคะ โอ้โห
พ่อกำลังฟังธรรมะ
พ่อกับพี่เจเหมือนกัน ทุกคนพ่อกับพี่เจนะเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันตรงไหนรู้ไหมเหมือนกันตรงที่เขาชอบแบบไม่ค่อยอยากออกกล้อง
อยากเคาะหนึ่ง แม่ตอยแก่ก็อ๋อแม่ตอยแก่กับพ่อบอยอืม ใช่พ่อผมพ่อผมยัง
สี่สิบ
สี่สิบครับ นี่ดีใจแทนพู่กันที่ได้แม่แฟนดีมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลย
ต้องแหบกล้อง
ไม่รู้จะพูด ยังไงไม่รู้ว่าจะบอก ขอบคุณแบบไหนเลยอะ คือรู้สึกว่าดีใจดีใจมากๆที่ บนโลกใบนี้ยังมีมุม มุมที่น่าอยู่น่ารัก แล้วก็ ยังอยากที่จะใช้ชีวิตต่อก็มุมนี้แหละค่ะ
ฮึถอนหายใจทำไมเนี่ยฮึ
ก็ดีใจไง
หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ค่อยชอบแบบไม่ชอบเห็นแม่ ไม่ชอบเห็นแม่อะไรเลยหนูไม่ชอบเห็นแม่เครียดไม่ชอบเห็นแม่ร้องไห้ไม่ชอบเห็นแม่ทุกข์ไม่ชอบเห็นแม่เป็นอะไรเลยสักอย่างเดียว
แม่ไม่ทุกข์
เป็นหนูเป็นได้นะแต่หนูไม่อยากให้ใครเป็นทั้งนั้น
อืม อืม พู่กัน แม่แม่พ่อพ่อบอกอะไร
หุย ลุงอัครเดช
โล่งใจเนาะแม่ใช่แม่โล่งใจค่ะ
อ่อนกว่าแม่ปีหนึ่ง เพราะพ่อผมสี่สิบลุงอัครเดชอายุมากกว่าพ่อผมสิบสามปีแม่ห้าสิบสี่
โล่งใจ ใช่
ลุงเขาน่าจะห้าสิบสาม อืม
หึ
แม่หนูไม่เห็นไหมบอกว่าอย่าอ่า
อืม แม่ไปสนดราม่า
ใช่
หืม
น้องปอเหมือนแม่เหมือนกันจริง
อืม
ทุกคนถ้าเห็นหน้ายายหนูนะจะต้องเห็นเราสองคนรวมกันอีก
หนูเห็นตัวหนังสือด้วยไงลูกว่าเขาอ่านเขาเขียนว่าอะไร
เห็นนะ
อืมแม่ไม่เห็นเห็นแต่มัน แวบแวบแวบขึ้นไปเป็นแถวแถว อ่ะคุยสิลูกคุยกับแม่แม่พ่อพ่ออ่านนั่นน่ะ
พรุ่งนี้ แม่น่ารักจิตใจดีสอนลูกดีใช่ค่ะทุกคนทั้งแม่ทั้งพ่อหนูเลย คอยสอนคอยทุกอย่างในชีวิตหนูมาตลอด หนูเลยรู้สึกว่าเออ เนี่ยตอนนี้หนูรู้สึกว่า หนูก็ดีใจที่หนูทำให้แม่มีวันนี้ไม่ว่าหนูจะเจอกับอะไรแต่ข้อดีก็คือแม่กับพ่อหนู เหมือนแบบ เขาได้มีชีวิตใหม่อะทุกคน
ใช่ โห กว่าจะผ่านตรงนั้น
น้องปอน่ารัก
แม่แม่แม่พี่เจพี่เจ
ขอบคุณค่ะโอเค
แม่เมียบอกหนูโสดนะแม่อยากมีลูกสะใภ้ใหม่ไหมว่าไง
<laughs> อะเฮือ
<chuckles>
น่าเป็นแบบอย่างที่ดี ใช่แม่เป็นแม่กับพ่อหนูเป็นทั้งคนที่แนะ แล้วก็เป็นทั้งคนที่นำเขาคอยแนะนำเขาคอยแนะคือเขาคอยชี้ ว่าอย่างนี้ถูกอย่างนี้ผิด ไม่ว่าคืออย่างไงความผิดพลาดอ่ะแม่จะเป็นคนแบบ แนะแล้วก็เพิ่มเติมแล้วก็จะทำให้ดู ถ้าความรับผิดชอบความ อะไรเงี้ยหนูเอามาจากแม่ล้วนๆแม่กับพ่อหนูเนี่ยพ่อหนูเป็นคนที่มีความคิดในแง่บวกมากๆบวกแบบบวกเลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ใช
ขอบ่คุณทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อแม่ไม่เห็นตัวหนังสือเลยลูก อือหือ
แม่น่ารัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ แย่งพี่เจกันใหญ่เลยทุกคนพี่เจเขา
โอ้โห
พี่เจเขาน่ารักเขาไม่ออกเขาไม่ออกกล้องหรอกทุกคน
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นหน้า เต็มเต็มเลยนะคะนะ <chuckles>
ฉัน ขออนุญาตนะหนูขออนุญาตแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
อะไรอ่ะ มาได้แคปให้ได้
เออแคปเลยเนี่ย แคปเลยเราตามได้แคปเลย
ไม่เป็นไรไม่เองพูดต่อไปเลยเดี๋ยวเขาจัดการเอง
พี่น้องมีไหม มีพี่เจคนหล่อของหนูเองนะคะทุกคนหน้าเขาเหมือนตัวตุ่นนิดนึงนะคะทุกคนทุกคนต้องขออภัยที่หน้าพี่หนูเหมือนตัวตุ่นนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> ใช่พี่หนูเหมือนตัวตุ่นนะคะทุกคน
อยากอยากอยากเห็น
แม่สวย
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
แม่สวยถามพ่อพ่อก็บอกว่าแม่สวย
อือหือ
แม่สวยแต่พ่อบอก อะไรนะแม่สวย อยู่บ้านเนี่ยพ่อไม่เคยเหงาเลย
อืม
แม่อะ
ทำไม
เอ้าแม่พูดไม่หยุดเลยทุกคน พูดกับพ่อไม่หยุดเลยทุกคน อยากดูทุกวันเลยน่ารักติดตามขอบคุณคะ
ขอ่บคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แม่แม่สดใสมากเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
หนาวหรือยังทางโน้น
ยังเลย
พี่ตุ่นเนาะ
แม่อยากเห็น
พี่ตุ่นน้องกบใช่ทุกคน พี่ตุ่นน้องกบ พี่หนูเหมือนตัวตุ่น ผมอยู่บนต้นไม้ อะไรวะ
หึ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ จริง
สบายดีไหมครับสบายดีครับ
สบายดีค่ะ
อยากเห็นพี่แมลงปอจัง <laughs> น่าจะมีเลิกมียามก่อนทุกคนเพราะพี่หนูเขาไม่ค่อยออกกล้อง ไม่เคยอยากออกเลยอะแล้วตั้งแต่หนูแบบตั้งแต่หนูมาอยู่ตรงเนี้ยทำงานตรงเนี้ย พี่หนูไม่เคยอยากแบบอยากจะคุยอยากจะอะไรกับหนูเลยเขาแค่แบบคล้ายแบบว่าเขาเรียกว่า เป็นยังไงทำเป็นยังไงบ้าง ทุกคนหนูอ่ะไม่ได้โกรธไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใครนะคะ ทุกคนหนูจะบอกเลยว่า เพราะว่าหนูมองว่าชีวิตหนูมาถึงจุดเนี้ย มันโอเคมากๆแล้ว เราก็เลยเลือกที่จะไม่มองในในเรื่องที่มันผ่านๆมา พู่กันเหมือนคุณแม่มาก ใช่
เขาสรุปใครลูกใครกันแน่อย่างนี้
ดี <laughs> ลูกแม่
แมลงปออยู่บ้านพู่กัน แมลงปออยู่บ้านพู่กัน โอ้ย ขอนอน
เมื่อยใช่ไหม
จริง
ขากางเกงหนึ่ง
อืมเอาผ้ามาปิดไป นี่นี่ปุ้งเหน่งนี่แม่ได้แล้ว
นี่ผ้า นี่นะคนแม่หนูชอบสีเขียวมากๆ หนูไม่รู้แม่ทำไมต้องชอบสีเขียวขนาดนี้
แม่บอกว่าสีเขียวเหนียวซับ
ใช่ <laughs> สีเขียวเหนียวซับก็พูดไป
<laughs> จะรั่ว
ที่นอนแม่ยังสีเขียวเลยครับ
โห ชอบสีเขียว
อืม
ชอบอะไรที่สีมันตัดตัดกันนะทุกคน
เอาก็แม่ชอบสีแบบนี้เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่
ใส่เสื้อสีเขียว กระเป๋าสีเหลือง รองเท้าสีชมพู กางเกงสีส้ม แม่หนูชอบทุกคน แม่หนูชอบทุกคนค่ะ
<laughs>
แม่น่ารักใช่
พี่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 พ่อพ่อแม่แม่เขาบอกไงแล้วเนี่ยแม่มองไม่เห็นแล้วนะ
หนูก็มองไม่เห็น
อืมแม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องดูเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
เอาแว่น เอาแว่นมาสิ
นี่เป็นคนที่ไหนครับแมงปอแมงปอเป็นคนกำแพง
หืม
แม่กับผมเป็นคนนครสวรรค์
ใช่ค่ะเกิดนครสวรรค์ค่ะ
อ้าว เราไม่ได้อยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอ
ไว้หลมหน้า
หล่อมากทุกคน พี่หนุ่มหล่อแบบโอป้าเลยอะ
หืม
เขาถามว่าพี่หนุ่มสวยหล่อไหม หล่อขาวโบ๊ะ
หล่อหล่อมากในโทรทัศน์กับตัวจริง
ตัวจริงหล่อกว่า
ตัวจริงหล่อกว่าหุ่นเพียว
สูงมาก
หล่อหล่อมากหล่อขาวผ่อง
แม่เกิดพายุหะลุงจำได้ เอา
หึ
ทำดีได้ได้ได้ดี คนดีไม่มีวันอับจนลูก
สาธุ
ส
ขอบคุณค่
ครับสาธุครับ
าธ
ะขอบคุณค่ะ
ุ ทำไมหนูมองไม่เห็นอีกแล้ววะ
สรุปแม่อะ
ลุงลุงลุงอะไรอะที่บอกจำแม่ได้เกิด
อ๋อลุงอัครเดชครับ
ลุงอัครเดชรู้จักแม่ด้วย
เหมือนที่แม่เคยแจ้งไปอะไรเงี้ยครับแม่แม่เคยบอกไว้ว่าแม่เกิดพายุหะอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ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 จ้ะจ้ะ
ฉันไม่
แม่มะเหมี่ยวถามว่าสรุปแม่อยากได้สะสะใภ้ไหมคะ
<laughs> อันนี้แม่ต้องถามเจ้าตัวก่อนลูกก่อนค่ะ
<laughs>
<laughs> ลูกชายพร้อมที่จะมีคู่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่น ทุกคน
แล้วแต่เขาค่ะ
แมลงปอสวยขึ้นนะ ขอบคุณค่ะ
คุณปอตาดีเหมือนกันเนี่ย
หุยพี่ดรปอสมัครด้วยคนนะคะโอเค
ยังไม่เห็นตรงๆเลยนะ
<laughs> ทุกคนต้องใจเย็นๆนะ พี่หนูเหมือนตัวตุ่นนะทุกคน
ถ้ารับจะหอบลูกไปเลยค่ะโอ้โห
น่ารัก
อ๋อไม่พอนะครับพี่ต้องมงกฎ
ตอกมงกฎ
ทานข้าวกันแล้วครับ
โอ้โหเขาสวยมากๆเลยนะคะ
ใคร
พี่ตั๊กมงกฎไง
โอ้น่ารัก ใช่ใช่
น่ารักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
อืม
หนูใช้ไอเขาเรียกอะไรนะ
ธรรมชาติไง
โป๊ะเหน่งใช้ Miracle Lifting
เอ่อมิราเคิลที่มันเป็นกระปุก
ใช่โป๊ะเหน่งบอกว่าวันละปืดพอ
ทาคอด้วยหนูอะทาหมดเลยทั้งหน้าทั้งคอ
ตัวนี้มันช่วยกระชับรูขุมขนอ่า
ใช่ หนูรู้สึกว่ารูขุมขนหนูกระชับ
แม่มีลูกกี่คนคะแม่มีสองคนครับ
สอง
สาม
สามค่ะ เนี่ยไง นั่งอยู่ <laughs> เนี่ยตีเลย
อ๋อ
อืม
ตีจริงตี
โอ้ยขอบคุณครับพี่พี่เป ยายป๊อปขอบคุณครับ
อืม
พี่เขาให้หัวใจมา
อืม
อืม
แม่แม่ไม่รู้จัก
แม่ไม่รู้จักเพราะแม่มองไม่เห็นนะคะทุกคน
ใช่
แล้วหนูอะหนูอะหนูอยากให้แม่ไปตัดแว่นนะเขาก็ไม่ไปนะทุกคน ชอบไปซื้อแว่นที่มันแบบ
มันมันประหยัดดีไง
ประหยัดแต่ว่าค่าสายตาแม่จะเพิ่มขึ้น
อืม มันไม่ใช่เอามั้ง
อ๋อ
โอ้ยพี่ก็บอกสี่ครับผมด้วยเพราะแจ็คบอก เพราะแจ็คบอกผมด้วย
<laughs>
<laughs> ว่าเงี้ย
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยเสียวฟันโอเคโอเคโอเค
หนูอยากได้แม่ย่าแบบนี้ค่ะว่าเงี้ย้
อืม โอ ขอให้หนูได้แม่ย่าแบบนี้นะคะ สาธุ
เอ้า
ขอให้มีแม่ย่าที่มีจิตใจที่เหมือนแม่เนี่ย
ดีครับพู่กัน สวัสดีครับพู่กัน
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ โหคนดูสี่พันห้าร้อยคนไม่ลดเลย ดูแม่สดใสขึ้นเยอะมากๆ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแม่หนูขึ้น
อันนี้ความดีความงามอันนี้ที่แม่
เขาเรียกอะไร
โหขอบคุณครับขอบคุณสำหรับของขวัญ
สดใส
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ
ทั้งหน้าทั้งทั้งใจ อันนี้ต้องขอบคุณน้องดิว น้องดิวธีรภัทรเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆนะ
ใช่พี่
น้องดิว แม่ไม่มีวันลืม
ขอบคุณ ทุกคนเลย พี่ๆนักข่าวทุกคนด้วย
ตลอดไป
ทุกคนเลย
แล้วแม่จะอธิษฐานให้แม่ไม่ว่าจะเกิดชาติไหนภพไหนขอให้แม่จำน้องดิวได้
อ๋อถูกน้องปอด้วย พี่ดิวหล่อ
เพราะว่าน้องดิวเป็นคนที่มา ยกภูเขาออกจากอกแม่ทำให้แม่ได้มีความสบายใจหน้าตาผ่องใส แบบนี้เช่นนี้ณวันนี้แม่ไม่เคยลืมน้องดิวเลยคิดถึงน้องดิวทุกวันเลยค่ะ บางครั้ง อยากจะส่งข้อความไปหาเขาก็อาจจะส่งแบบผิดๆถูกๆเพราะแม่เล่นไอ้ตัวเนี้ยไม่ค่อยเป็นนะคะบางทีแม่เขาเห็นเขาขึ้นว่าส่งข้อความแม่ก็ไปส่งอะไรไปหาใครก็ไม่รู้ <laughs> ส่งผิดๆถูกๆจนไม่กล้าทำแล้วค่ะ
คุณแม่สบายดีนะครับแหมพี่พี่เสเบาเหนือ
โอ้ขอบคุณค่ะสบายดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเบี้ยวคน รวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย
เย
เย้
้
ขออีกสามหมื่นใจ ใกล้จะถึงแล้วครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่พรธิดาขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
แม่เก่ง
อืม
เธอ
อ่าก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณทุกๆยอดออเดอร์เลยครับ
ใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับทุกๆการกดใจ
เดี๋ยวแม่ร้องอันนี้ให้อีกเพลงก็ได้นะ
นะครับ
เพลงอะไรอะ
วงวงกระท้อน
เอาเลย
สาวลำวง
เอาเลยค่ะคุณนักร้อง
อืม
เสียงทองประจำบ้าน
<laughs> อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวมันคืนเดือนแหลมอาละฮะอาแหลมอยู่บนฟลอเต้นลำเพราะเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย
จุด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 
สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวงนางตีคิ้วโกงรอบัตรของจากชายปากพูดจาขออย่ามากำกายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า
ขอบคุณค่ะ
โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาเห็นใจเถิดนะคู่ค้าเต้นรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงก็คงเข้าใจแล้วว่า ยายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที